แปนรักแม่นะบางครั้งมันอาจจะแบบเกเรหรือว่าอะไรก็ตาม ครับผมก็บางครั้งอาจจะดื้อบ้างหรือว่าแบบเกมบ้างก็อยากให้รู้ว่าแบบ แปนจะเรียนไม่เก่งอาจจะแบบ ไม่ perfect หรือว่าอะไรแต่ว่า แต่คือแปนรักแม่ครับก็จะพยายามทำตัวเองให้มันดีขึ้นครับผมแต่ว่าเรื่องเรียนก็ขอให้หย่อนหย่อนไว้บ้างก็ดี เพราะว่าบางบางทีแปนก็พยายามแล้ว แต่ว่าวิชาวิชาพวกวิชาปฏิบัติแปนก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดครับผม ทุกอย่างที่ส่งให้แปนอะถึงแปนทุกอย่างครับผม แล้วก็ของทุกๆอย่างที่ให้แปนมาแปนแปนไม่เคย แปนไม่ได้ใช้แต่ว่าแปนก็ไม่ได้ทิ้งแปนเลือกที่จะเก็บมันไว้